สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมต้อนรับข่าวดีที่คุณรอคอย ที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝันผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจนะสร้างพลังบวกก็พอ เพราะว่าชีวิตจะดีจะร้ายมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Guidance Empowerment Joy นะคะ Spiritual Quest 4ไม้เท้านะคะ10ถ้วย Wheel of Fortune 5ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Temperance ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับน่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะกับชีวิตของคุณนะคะ การที่คุณลงมือทำการที่คุณมีความขยันนะมีความเพียรพยายาม มันกำลังจะสำเร็จผลแล้วนะคะเป็นช่วงที่คุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะหรือสามารถที่จะสร้างรากฐานชีวิตของคุณให้มีความแข็งแกร่งนะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น จะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นนะคะ จากที่ ชีวิตดูขัดสนลำบากก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะหรือบางท่านสามารถที่จะ ฟื้นตัวนะฟื้นสภาพจากชีวิตที่ดูแย่ๆก็จะพลิกกลับมาค่อยๆดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะหรือถ้าเป็นเรื่องของ การทำงานก็จะมีความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จนะคะแต่มันก็มาจากความขยันนะความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณด้วยนะคะแล้วก็การที่ ได้พัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเราอยู่เรื่อยๆนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงาน หรือในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็มีโอกาสที่นะธุรกิจของคุณอาจจะเติบโตก้าวหน้าอาจจะมีการขยับขยายนะคะมีการเพิ่มสาขานะเพิ่มจำนวนพนักงานเพิ่มกำลังการผลิตนะเพิ่มปริมาณสินค้าเพื่อรองรับ ความเติบโตก้าวหน้าในอนาคตนะรวมทั้งจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอาจจะมี connection ดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะคะหรืออาจจะได้เป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ก็ได้นะใครที่ทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับฟรีแลนซ์เป็น งานอิสระต่างๆนะคะก็จะมีคนมาป้อนงานนะค่อนข้างเยอะเพิ่มมากขึ้นอาจจะด้วยเห็นผลงานเห็นศักยภาพในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะแบบว่าผลงานของเรา มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับมีการพูดถึงนะมีการกล่าวแบบปากต่อปากก็จะ ทำให้มีคนสนใจอยากจะมาร่วมงานกับเราก็ได้นะมาเสนองานให้เราทำมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามามากมายก็เนี่ยแหละค่ะเป็นข่าวดีที่คุณจะสามารถ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณได้นะหรือบางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้นะมีโอกาสที่จะ ได้บ้านหลังใหม่นะคะได้ที่อยู่อาศัยใหม่หรือบางท่าน ที่มีบ้านอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะ ได้รีโนเวทบ้านใหม่ปรับปรุงต่อเติมทำให้บ้านมีความน่าอยู่นะน่า มีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นการขยับขยายนะเพื่อรองรับ จำนวนสมาชิกที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะใครที่คาดหวังว่าอยากจะทำบ้านนะอยากจะฟื้นฟูบ้านให้มีความน่าอยู่นะหรืออาจจะมีการปรับปรุงบ้านเก่านะคะให้มันดูใหม่นะดูน่าอยู่อาศัยมากขึ้นนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะหรืออาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่ในที่ที่มันสุขสบายขึ้นนะหรืออาจจะเป็นที่อยู่อาศัยที่อาจจะอยู่ใกล้ที่ทำงานอยู่ใกล้ครอบครัวก็ได้นะคะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่มันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นสุขสบายขึ้นสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นด้วยรวมถึงคนในครอบครัวก็มีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีมีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะมีความสุขกับครอบครัวของคุณที่คอยเป็นกำลังใจคอยผลักดันเวลาที่คุณทำอะไรนะพวกเขาเหล่านั้นก็คอยที่จะ support คุณนะคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าจะยามสุขหรือว่ายามทุกข์นะคะเวลาที่เรามีปัญหานะมีเรื่องทุกข์ใจ คนในครอบครัวนี่แหละที่จะเป็นคนแรกๆนะที่คอยให้กำลังใจเรา ดังนั้นเราก็ต้องดูแลคนในครอบครัวให้ดีด้วยนะคะ บางทีการพูดดีต่อกันนะ การดูแลเอาใจใส่กันเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ก็สร้างความรู้สึกดีนะ ทำให้เกิดความรักความสามัคคีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มีกำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัว บางทีชีวิตคนเราจะประสบความสำเร็จนะ มันต้องอาศัยกำลังใจจากคนรอบข้างนี่แหละ ที่ถือว่า เป็นพลังวิเศษนะคะ เป็นพลังที่จะทำให้คุณมีแรงใจ มีกำลังใจที่ดีมากๆ เนี่ยมีคนรอบตัวที่คอย support คอยช่วยเหลือ ได้รับ ความเมตตาเอ็นดูไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา สิ่งที่เราควรมีก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะนะ ยิ่งถ้าคนรอบตัวเป็นคนที่ มีความแบบมีวุฒิภาวะสูงกว่าเรา หรือมีวัยวุฒิที่สูงกว่าเรา เราก็ต้องให้ความเคารพด้วยนะคะ ใครแนะนำเรานะ สอนเราให้คำปรึกษาที่ดี เราก็ต้องน้อมรับด้วยความยินดี เอาข้อคิดดีๆ คำแนะนำต่างๆ มาปรับใช้นะกับชีวิต ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ อาจจะมีแบบ เป็นเคล็ดลับดีๆนะที่เราสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณก็ได้นะคะเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีโชคลาภจากคนรอบข้าง โชคลาภจากเพื่อนฝูงจากมิตรสหายนะคะ ที่คนรอบตัวเนี่ยคอยที่จะช่วยเหลือหรือใจดีกับคุณเข้ามาดูแลเอาใจใส่เรามากขึ้นก็ได้นะเหมือนกับว่ารอบตัวคุณดูจะ support สนับสนุนคุณดีมากๆ ดังนั้นเราก็ต้องผลักดันตัวเองด้วยนะคะ พยายาม มุ่งมั่นตั้งใจขยันหมั่นเพียรทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะให้ไปในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่จะเกิดความมั่นคงในชีวิต มีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงาน หรือบางท่านอาจจะกำลังมองหางานใหม่ๆ มองหาโอกาสใหม่ๆ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะถ้าหางานใหม่ก็มีโอกาสที่จะมีงานดีๆ ถูกหยิบยื่นเข้ามา ถูกเสนอมาให้คุณได้รับการพิจารณา อาจจะถูกแบบดึงตัวไปช่วยงานนะ ดึงตัวไปทำงานด้วยก็ได้นะคะ แบบว่าไม่ต้องหางานเองก็จะมีแบบคนแนะนำมา คนมาชักชวนนะ ให้คุณได้เจองานที่มันจะทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตเพิ่มมากขึ้น จะมีคน เล็งเห็นในความสามารถ เล็งเห็นในศักยภาพของตัวคุณเพิ่มมากขึ้น แล้วก็คุณจะมีเหมือนเป็นพลัง มีความกระตือรือร้นนะคะ หรือมี แรงฮึดสู้นะในการทำสิ่งต่างๆในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีมากๆหากใครที่กำลังเผชิญปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการทำงานปัญหาเรื่องส่วนตัวต่างๆนะคะก็อาจจะมีความกังวลมีเรื่องหนักใจนะแต่ด้วยความใจสู้พลังนะความสามารถของตัวคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณสามารถหลุดพ้นนะคะจากปัญหาจากอุปสรรคไปได้นะมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนที่ดีเจอมิตรที่ดีหรือได้เจอเพื่อนคู่หูก็ได้นะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมดูมีประสิทธิภาพนะมีผลสำเร็จในทางที่ดีมากๆนะคะเนี่ยคุณกำลังแสวงหาสิ่งที่ดีนะสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะได้เจอสิ่งที่ใช่นะเจอสิ่งที่คู่ควรกับคุณอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายนะอะไรที่มันดูเลวร้ายที่มันไม่ได้เหมาะสมกับเราหรือเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้เราเติบโตก้าวหน้าสิ่งนั้นมันก็จะ หลุดพ้นออกไปจากชีวิตของเราแล้วก็จะมีพลังงานดีๆพลังด้านดีที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเนี่ยได้รับโอกาสดีๆมากมายเราได้รับโอกาสดีๆนั้นแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่สุดความสามารถนะคะให้สมกับที่มีคนหยิบยื่นนะโอกาสดีๆให้กับเรานะก็ถ้าทำสำเร็จก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพิสูจน์เข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ความสามารถอยู่เรื่อยๆนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้มันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะใจสู้สักอย่างทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้นะไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีกำลังใจมีแรงฮึดสู้สักอย่างนะคะเนี่ยเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่มันจะหมุนเวียนเข้ามาหาคุณอีกครั้งขอให้คุณขยันหมั่นเพียรนะยิ่งขยันก็จะทำให้ชีวิตได้ดิบได้ดีประสบความสำเร็จมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นรวมถึงจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะหวังเงินอะไรไว้นะมีโอกาสที่จะได้หรือว่าไปทำอะไรใหม่ๆลงทุนในสิ่งที่จะมีผลกำไรนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะเนี่ยเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังผลิดอกออกผลกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จรางวัลแห่งความเพียรพยายามตั้งใจนะด้วยตัวของคุณเองความพยายามที่มันไม่เคยทรยศใครก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะนำมาซึ่งเงินทองมากมายเลยทีเดียวชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตนะหรือเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้คุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า ในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณต้องปรับตัวต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะต้องพัฒนาตัวเอง นั่นแหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความ เจริญก้าวหน้าที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ไพ่ก็มีแอบเตือนนิดนึงนะมีไพ่5ดาบนะคะ ในบางสถานการณ์เราอาจจะ มีแบบใช้อารมณ์ในการนำพาอยู่บ้าง อาจจะขาดสติทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไป ก็พยายามควบคุมสติ แล้วก็อารมณ์ของเราให้ดีด้วยนะอาจจะมีคนมาทำให้เราสติหลุดนะคะนะมีคนที่อาจจะไม่ชอบเราอาจจะมายุแยงนะหรือมาทำให้เราแบบมีความโมโหเกิดขึ้นนะก็พยายาม นิ่งไว้นะคะ ความนิ่งนะความที่เราไม่หุนหันพลันแล่นไม่โมโหง่ายนะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะไม่ทำให้เราทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไป สตินี่ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ ก็พยายาม ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะอย่าเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไป เพราะว่าถ้าทำไปแล้วมันก็แก้ไขยากนอกจากที่จะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นนะเราก็ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือพยายาม ควบคุมนะสติของเราให้เหนียวแน่นเข้าไว้นะคะ อย่าให้ใครมาชักจูงเราได้ง่ายนะอย่าเชื่อใครง่ายเกินไปนะพยายาม เข้มแข็งหรือมั่นใจกับความรู้สึกของเรามั่นใจกับ ความสามารถของเราก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเฮงปังตลอดไปตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ